สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โค้ดลับจักรวาล พื้นที่แห่งการถอดรหัสลับของดวงดาว และพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงสัญญาณสำคัญที่สั่นสะเทือนไปทั่ววงการโหราศาสตร์ และสายศิลป์แห่งศรัทธา เมื่อบารมีแห่งธรรมอย่างหลวงปู่ศิลาได้ส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโชคชะตา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นิยามของความรวยที่เราจะพูดถึงในวันนี้ ไม่ใช่เพียงแค่การทำงานหนักแล้วได้เงินตามปกติ แต่คือสภาวะที่เรียกว่า รวยฟ้าผ่า มันคือพลังงานที่พุ่งพล่านเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงมากลางใจกลางแห่งความขัดสน แล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นมหาสมุทรแห่งโภคทรัพย์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ จะมี สี่ ราศีที่ดวงชะตาถูกลิขิตให้พบกับปรากฏการณ์นี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คำถามที่สำคัญคือ ทำไมต้องเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และทำไมต้องเป็น สี่ ราศีนี้ นั่นเพราะวงโคจรของดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์กำลังทำมุมที่สะท้อนถึงการชดใช้กรรมเก่า และรับรางวัลของบุญใหม่ เป็นช่วงเวลาที่ประตูมิติกำลังเปิดออก เพื่อให้ผู้ที่สั่งสมบารมีมาถูกที่ถูกเวลาได้รับพรใหญ่ แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดเผยว่ามีราศีใดบ้าง เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า โชคลาภฟ้าผ่านั้นไม่ได้มาเพราะความบังเอิญ แต่มันคือการสอดประสานกันระหว่างวาสนาเดิม และการกระทำที่เป็นปัจจุบัน ในส่วนต่อไป เราจะเริ่มเจาะลึกถึงราศีแรกที่ได้รับพลังงานนี้ และความหมายที่แท้จริงของคำว่า รวยฟ้าผ่าในเชิงพลังงานจิตวิญญาณ ว่ามันจะเกิดขึ้นในรูปแบบไหน และคุณต้องเตรียมใจรับมืออย่างไร ต่อเนื่องจากสัญญาณที่หลวงปู่ศิลาได้เมตตาชี้ทางไว้ ราศีแรกที่ถูกจับตามองอย่างมากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือราศีมังกรครับ สำหรับชาวมังกรที่ผ่านมา คุณอาจรู้สึกเหมือนแบกโลกไว้ทั้งใบ ความเหนื่อยล้าที่สั่งสมมานานปีเหมือนจะไม่สิ้นสุด แต่รู้ไหมครับว่า นั่นคือการเคี่ยวกรำเพื่อให้จิตวิญญาณของคุณแข็งแกร่งพอ ที่จะรับแรงกระแทกของความมั่งคั่งขนาดใหญ่ได้ คำว่ารวยฟ้าผ่าสำหรับมังกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือการเปลี่ยนฐานะจากหลังมือเป็นหน้ามือในชั่วข้ามคืน พลังงานดวงดาวส่งผลให้สิ่งที่คุณลงทุนไว้ หรือโครงการที่ดูเหมือนจะหยุดนิ่ง กลับมาสร้างกำไรแบบทวีคูณอย่างน่าอัศจรรย์ พลังนี้เปรียบเสมือนน้ำหลากที่พังทลายเขื่อนแห่งอุปสรรคออกมา หลวงปู่ท่านมักจะสอนเสมอว่า เมื่อถึงเวลามันจะมาเอง และเวลาของมังกรคือช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป แต่สิ่งที่ต้องระวังคือแรงเหวี่ยงของพลังงานนี้ หากคุณไม่เตรียมภาชนะใจให้กว้างพอ ความรวยที่เข้ามาเร็วเกินไปอาจทำให้คุณเสียศูนย์ได้ เคล็ดลับเบื้องต้นคือการฝึกจิตให้สงบ เพื่อเป็นแม่เหล็กดึงดูดทรัพย์ที่มั่นคง ในขณะที่ราศีมังกรเริ่มขยับฐานะ อีกหนึ่งราศีที่กำลังจะมีโชคจากวาจาศักดิ์สิทธิ์ก็คือชาวราศีเมถุน ซึ่งเราจะไปสำรวจความเคลื่อนไหวของดวงดาวในส่วนต่อไปครับ หากมังกรคือความมั่งคั่งจากฐานรากที่มั่นคง ราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือความรวยที่มาจากการสื่อสารและโอกาสทางอากาศครับ พลังงานปีหน้าจะขับเน้นให้ชาวเมถุน กลายเป็นผู้ที่มีวาจาสิทธิ์ พูดอะไรเป็นเงินเป็นทอง เจรจาสิ่งใดก็สำเร็จแบบงงๆ คำทำนายระบุว่าคุณจะได้รับโชคจากการประสานงาน หรือการได้รับข้อมูลลับที่คนอื่นไม่รู้ ความรวยฟ้าผ่าของเมถุนจะมาในรูปแบบของลาภลอย หรือการถูกรางวัลใหญ่จากการเสี่ยงโชคที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่มาจากสัญชาตญาณที่ว่องไวเป็นพิเศษ หลวงปู่ท่านให้แง่คิดว่า คนเราจะรวยได้ ใจต้องเปิด เมื่อใจเปิดรับสัมผัสที่หก คุณจะรู้เองว่าควรไปที่ไหน หรือพูดคุยกับใครเพื่อรับทรัพย์นั้น สิ่งที่ชาวเมถุนต้องเตรียมตัว คือการหมั่นทำบุญด้วยยารักษาโรค หรือการถวายน้ำดื่มสะอาด เพื่อให้ธาตุน้ำในกายไหลเวียนดี พลังงานการสื่อสารจะได้ไม่ติดขัด เมื่อน้ำเดิน เงินก็เดินตามครับ และความมหัศจรรย์นี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่นี่ เพราะราศีที่สามอย่างราศีพิจิกกำลังเตรียมรับแรงสั่นสะเทือนจากสมบัติเก่าที่กำลังจะถูกขุดขึ้นมาให้โชค สำหรับราศีพิจิก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือปีแห่งการขุดขุมทรัพย์อย่างแท้จริงครับ ไม่ว่าจะเป็นมรดกตกทอด ที่ดินที่เคยขายไม่ได้ หรือแม้แต่ความสามารถพิเศษที่คุณเคยทิ้งไปนานแล้ว ทุกอย่างจะถูกปลุกขึ้นมาสร้างมูลค่ามหาศาลรวยฟ้าผ่าในที่สุด รวยฟ้าผ่าของพิจิกในที่นี้คือการได้รับเงินก้อนใหญ่จากสิ่งที่ถูกลืม บารมีของหลวงปู่ศิลาที่แผ่ถึงชาวพิจิก คือพลังแห่งความลึกลับที่คลี่คลาย อะไรที่เคยคลุมเครือจะชัดเจน และสิ่งที่เคยเป็นหนี้สินจะกลับกลายเป็นสินทรัพย์ พลังงานดวงดาวของพิจิกในปีนี้มีความเข้มข้นสูงมาก หากคุณเป็นคนชอบปฏิบัติธรรมหรือนั่งสมาธิ คุณจะสัมผัสได้ถึงแรงผลักดันบางอย่างที่บอกว่า ถึงเวลาของคุณแล้ว เคล็ดลับสำคัญคือการไหว้เจ้าที่เจ้าทางและบรรพบุรุษ การกตัญญูจะเป็นกุญแจหลักที่เปิดกล่องสมบัติใบนี้ เมื่อราศีที่สามเริ่มรับทรัพย์ใหญ่ ราศีสุดท้ายที่หลวงปู่เน้นย้ำว่าเป็นม้ามือโปร ที่จะวิ่งแซงทุกราศีขึ้นมาเป็นเศรษฐีใหม่ก็คือราศีตุล ซึ่งเราจะไปดูรายละเอียดพลังงานนี้กันครับ ราศีสุดท้ายในกลุ่มสี่ราศีรวยฟ้าผ่า คือราศีตุลครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณจะเปรียบเสมือนม้ามืดที่วิ่งเข้าเส้นชัยแบบทุกคนต้องตกตะลึง จากที่เคยเป็นคนปิดทองหลังพระ ทำงานหนักแต่คนมองไม่เห็นคุณค่า พลังงานจักรวาลจะหมุนวนให้คุณมาอยู่แถวหน้า แสงไฟจะส่องมาที่คุณ และมาพร้อมกับผลตอบแทนที่สูงเกินคาด ความรวยของชาวตุลคือ การได้รับตำแหน่งหรือโอกาสใหญ่ในสังคม ที่มาพร้อมกับค่าตอบแทนแบบพลิกชีวิต มันคือโชคลาภที่เกิดจากบารมีที่สะสมมาถูกจังหวะกับดวงเมืองที่ส่งเสริมกันพอดี หลวงปู่ท่านชี้เป้าว่า คนตุลปีหน้าอย่ากลัวที่จะออกหน้า เพราะนั่นคือประตูสู่ทางไหลของเงิน เมื่อครบทั้งสี่ราศีแล้ว สิ่งที่หลายคนตั้งคำถามต่อคือ แล้วคนที่ไม่ได้อยู่ในสี่ราศีนี้ล่ะ หรือคนที่มีราศีเหล่านี้แล้ว ต้องทำอย่างไรถึงจะเรียกทรัพย์ได้ทันที ตามเคล็ดลับลับของจักรวาล ในส่วนถัดไป เราจะเริ่มเจาะลึกถึงวิธีการปรับจูนคลื่นความถี่ในใจ เพื่อดึงดูดทรัพย์แบบรวดเร็วครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นหนึ่งในสี่ราศีนั้นหรือไม่ เคล็ดลับที่หลวงปู่ศิลา และครูบาอาจารย์มักจะบอกเสมอคือ ใจต้องถึง บุญจึงจะมา การเรียกทรัพย์ทันทีไม่ใช่การอ้อนวอน แต่คือการปรับคลื่นความถี่ของจิตใจ ให้ตรงกับคลื่นความถี่ของความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งมีคลื่นความถี่ที่สูงและเบาสบาย ดังนั้น ถ้าใจคุณยังหนักอึ้งด้วยความกังวล หวาดระแวง หรือความอิจฉา พลังงานรวยฟ้าผ่าก็ไม่สามารถสื่อสารกับคุณได้ เคล็ดลับแรกที่ต้องทำคือ การชำระใจให้ว่างเปล่าจากความขาดแคลน ลองฝึกบอกตัวเองทุกเช้าว่า เงินทองเป็นของหาง่าย และฉันคือแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภ นี่คือการทำหน้าที่เป็นตัวรับสัญญาณที่ชัดเจน เหมือนเราจูนวิทยุให้ตรงสถานี เมื่อใจคุณนิ่งและเป็นสุข พลังงานจากวัตถุมงคล หรือคำพยากรณ์จึงจะเห็นผลทันตา ในส่วนถัดไป เราจะไปดูเรื่องของสถานที่และทิศทาง พลังงานที่จะช่วยเสริมส่งโชคลาภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ให้แรงขึ้นไปอีกครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พลังงานของโลกจะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือและทิศใต้เป็นหลัก การพาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่มีพลังงานสะอาด เช่น วัดที่สงบ ภูเขา หรือพื้นที่เปิดโล่ง จะช่วยให้คุณได้รับประจุพลังจักรวาลได้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะชาวสี่ราศีที่กล่าวมา การเดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ทางทิศเหล่านี้ จะช่วยเปิดดวงให้รับทรัพย์ฟ้าผ่าได้เร็วขึ้น หลวงปู่ศิลาท่านเน้นเรื่องความสะอาดของสถานที่ประกอบธุรกิจหรือบ้านเรือน ทรัพย์จะไม่อยู่ในที่สกปรกหรือรกรุงรัง หากคุณอยากรวยฟ้าผ่า เริ่มต้นจากการจัดโต๊ะทำงานและห้องนอนให้โปร่ง โล่ง สบายตา เพื่อให้พลังงานไหลเวียนได้ไม่ติดขัด นอกจากนี้ การใช้สีที่ส่งเสริมพลังงานในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างสีทอง สีน้ำเงินเข้ม และสีขาวสะอาดตา จะช่วยดึงดูดสายตาของเทวดาและโชคลาภให้มองเห็นคุณได้ชัดขึ้น เมื่อที่อยู่ดี ใจดี ขั้นตอนต่อไปคือการลงมือทำที่สอดคล้องกับดวงชะตา เพื่อเรียกทรัพย์ให้มาถึงตัวครับ
โชคลาภฟ้าผ่ามักจะมาหาคนที่กำลังลงมือทำเสมอครับ เหมือนสายฟ้าที่จะฟาดลงบนวัตถุที่โดดเด่นที่สุด ถ้าคุณเอาแต่นั่งรอโชคลาภอยู่เฉยๆ โดยไม่ขยับทำอะไรเลย พลังงานนั้นก็จะหาที่ลงไม่ได้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ หลวงปู่ท่านเตือนสติว่า อย่าขี้เกียจในวันที่ดวงเปิด สำหรับมังกรและพิจิก ควรเริ่มมองหาช่องทางลงทุนใหม่ๆ หรือจัดการสินทรัพย์ที่มีอยู่ให้งอกเงย ส่วนเมถุนและตุลควรใช้การเจรจาและการเข้าสังคมเพื่อสร้างเครือข่ายความสำเร็จ การลงมือทำด้วยความสนุกและไม่กดดันตัวเอง คือหัวใจสำคัญของการรับทรัพย์ทันที จำไว้ว่า ความพยายามที่ถูกที่ถูกเวลาจะได้ผลลัพธ์ที่มากกว่าปกติร้อยเท่า และนั่นคือความหมายของคำว่ารวยฟ้าผ่าที่แท้จริง ในส่วนที่ เก้า เราจะมาพูดถึงเรื่องการรักษาทรัพย์ เพราะการได้มานั้นยากแล้ว แต่การให้ทรัพย์อยู่กับเราอย่างยั่งยืนนั้น ต้องใช้ศาสตร์อีกระดับครับ
เมื่อความรวยฟ้าผ่ามาเยือนคุณแล้ว สิ่งที่ต้องมีคือ สติครับ หลายคนรวยเร็ว แต่ก็หมดเร็ว เพราะใจใหญ่หรือลืมตัว เคล็ดลับของหลวงปู่ศิลาในการรักษาทรัพย์ คือการแบ่งทรัพย์ออกเป็นส่วนๆ ส่วนแรกเพื่อการดำรงชีวิต ส่วนที่สองเพื่อการลงทุน และส่วนที่สามคือ บุญต่อบุญ การทำบุญต่อบุญไม่ใช่การให้จนหมดตัว แต่คือการนำกำไรที่ได้มาส่วนหนึ่ง ไปสร้างสาธารณประโยชน์ หรือช่วยเหลือผู้ยากไร้ เพื่อเป็นการขอบคุณจักรวาลที่ส่งมอบโชคลาภนี้ให้คุณ การกระทำแบบนี้จะเป็นการสร้างกำแพงแก้วคุ้มครองทรัพย์สินของคุณ ไม่ให้มีเหตุให้ต้องเสียไป ยิ่งคุณให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ จักรวาลจะยิ่งส่งกลับมาให้คุณในปริมาณที่มากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือกฎของการไหลเวียนที่ไม่มีวันสดสิ้น และในส่วนสุดท้าย เราจะมาสรุปองค์ความรู้ทั้งหมด พร้อมบทสรุปที่ทรงพลัง เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติให้คุณรวยทันใจในปีหน้าครับ
เราได้ร่วมเดินทางผ่านการถอดรหัสลับของสี่ราศีที่จะรวยฟ้าผ่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่มังกรผู้แข็งแกร่ง เมถุนผู้มีวาจาสิทธิ์ พิจิกผู้ขุดพบสมบัติ และตุ่นม้ามืดผู้ชนะ รวมถึงเคล็ดลับการปรับใจและพื้นที่เพื่อเรียกทรัพย์ทันที
บทสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้คือ โชคชะตาเป็นเพียงแผนที่ แต่การเดินคือหน้าที่ของคุณ คำทักของหลวงปู่ศิลา เปรียบเสมือนแสงสว่างที่ชี้ให้เห็นว่ามีทองคำอยู่ข้างหน้า แต่คุณต้องเป็นคนเดินไปหยิบมันขึ้นมาด้วยตัวเอง ความรวยฟ้าผ่าไม่ใช่เรื่องของความฝัน แต่มันคือเรื่องของความพร้อม เมื่อความพร้อมพบกับโอกาส ปาฏิหาริย์จึงจะเกิดขึ้น ข้อคิดสุดท้ายสำหรับทุกราศีคือ ความมั่งคั่งที่แท้จริง เริ่มต้นจากความรู้สึกมั่งคั่งภายในใจก่อน หากวันนี้คุณรู้สึกเพียงพอและขอบคุณในสิ่งที่มี ประตูแห่งความรวยฟ้าผ่าก็จะเปิดออกรับคุณได้ง่ายขึ้น ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีแห่งการพลิกชีวิต เป็นปีที่ทุกคนจะได้สัมผัสกับคำว่าเศรษฐีอย่างแท้จริง ด้วยการนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปฏิบัติ ขอบคุณที่ติดตามโค้ดลับจักรวาล ขอให้บารมีหลวงปู่ศิลา และพลังแห่งจักรวาลคุ้มครองและอำนวยพรให้ทุกท่านมั่งคั่งร่ำรวยตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปครับ สวัสดีครับ